มาสั่งว่าแท้
มาสร้างว่าแท้ เปิดเฮ็ดหยังกิน
มะม่วงน้ำปลาหวาน น้ำปลาหวานสูตรโป๊งเหน่ง
มะม่วงหยัง
มะม่วงอย่างอะเขียวใหญ่เขียวใหญ่
เขียวใหญ่จั่งใด แก้วขมิ้น
โลกดีแก้วขมิ้นนะคะ
แจ่วอิหยังนี่ แจ่วกะปิ
น้ำปลาหวาน
น้ำปลาหวาน
กะปิ
น้ำปลาหวานยังมีตายแต่พริก โอ้ย
นั่นแหละนั่นแหละสูตรโป๊งเหน่งแซ่บเวอร์แซ่บหลายป้าหน่อยนี่นี่นี่ถ่ายคอนเทนต์ยังไงถ่ายถ่ายยัง
บ่รู้แหล้ว บ่รู้แหล้ว
อีหยังนี่อีหยังนี่ถ่าย
จักแหล้ว เอ้า ตอนหยังเนี่ยน่ะ
เป็นจะแซ่บเด้น้ำลายไหลเลยทุกคนฮ่าป้าหน่อยแทะข้างหนึ่ง
บ่แม่นปลวกเดะแท้
มาเด้อมาเด้อมาเด้อพี่น้องปองปายมากินมะม่วงน้ำปลาหวานเสร็จอุ้ยเดี๋ยวให้ป้าหน่อยแทะเนาะป้าหน่อยเดี๋ยวให้ป้าหน่อยแทะเอาชิ้นนี้ดีกว่าโมเดอร์ไม่เอามาโอนมาหกสบายน้ำปลาหวานสูตรโป๊งเหน่งจะบอกว่ามีอะไรบ้างไม่ยากค่ะมีน้ำตาลน้ำตาลอ้อยที่ป้าหน่อยกวนอ่ะน้ำตาลอ้อยค่ะน้ำตาลอ้อยมีมีกะปิน้ำปลานิดนึงแล้วก็เอ่อมีพริกขี้หนูหอมแดงซอยนะคะแล้วก็แล้วก็คนคนคนรวมกันแต่พวกนี้จะใส่น้ำปลานิดนึงไม่เยอะนะคะเพราะว่าเดี๋ยวมันจะเค็มมากเดี๋ยวเราไม่กินกันนะคะโอ้โหน้ำลายไหลเนี่ยเดี๋ยวจะเอาพริกเม็ดหนึ่งว้ายพริกนี้เผ็ดมากเลยนะคะทุกคนเนี่ยมันต้องกินแบบนี้เป็นจะแซ่บเนี่ยทุกคนอืม
เข็ดแข้ว
อืมอร่อยแล้วก็แบบอือหือความเผ็ดนี่แบบต้องสำลักนะคะ เอฟ ซี เนี่ย
เดี๋ยวสิเป็นปอบ
มาสั่งว่าแท้
มาสร้างว่าแท้